อัสลามูอะลัยกุ๊มบอรมะทุนล้อฮิวบะระกาตูสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นปรุกษาป,ปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูหญิงแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะสัปดาห์ก่อนครูหญิงก็ให้ในักเรียนนะคะทบทวนในเรื่องของห่านกล้องร้อง,ลองเล่นกันไม่ใช่ไหมคะวันนี้เราจะมานะคะฝึกอ่านในบทที่สี่กันนะคะในเรื่องของกลัวทำไมเดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันได้เลยคะ่ะ เปิดอังสือภาษาป่มน,นี้นะคะอ่าวันนี้เราจะมานะคะขึ้นในบทที่4ในเรื่องของกลัวตำไมนะคะอะ่ในเหตุการ์นะคะนักเรียนดูภาพเหตุการ์เนี้ยนะคะปูผาใบบกใบบัวกําลังหนีอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูคําศัพท์กันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าเหนือกันนะคะอารู้จักคํานําเรื่องนะคะอะ่นักเรียนดูนะคะคําแรกคําว่าทางฟืน้นยุง่งพัด กลัวเต็นผ้าม่านก่อไฟสุมไฟก้อนหินไฟจ่ายตะเกียงทุเรียนหินหอกหินย้อยที่พักอมยิม้มแม่มดล้อมวงพนมมือเพรต่อไปในหน้าห้าสิบสี่นะคะชื่อกลางร้าย ลืมมืดมุมจุดสุดโน้นค่อยเดี๋ยวทันมัวอาดสาบเร่งเอน็นเล็กลมครึม้มนีน้ำน้ำ,น,ำน่อยเหนื่อยทำไมหายใจกอนข้าง กำลังกลางวันสุกตามแมลงเพลิดเพลินตะไคร้หอมอธิฐานให้นันฝึกอ่านคำศัพท์นะคะฝึกอ่านคำศัพท์นะคะในหน้าที่52า3ห้แล้วก็54่เอาเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อเรื่องกันเลยค่ะในเนื้อหาในเรื่องของครัวตำไมอา่าวันนี้ลมพัดแรงฟ้ามืดครึมอีกแล้วฝนอาจจะตกในไม่ช้า กงกลางเต็นนอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวันควานโปหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆคืนนี้เราจะปักกันที่ตั้มศิลาเพชรเร่งช้างหน่อยเดี๋ยวนี้ฝนไม่ทันอ้าวต่อไปมาดูนะคะผู้ผาน้้ำใสหันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามปลายมะปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกันเด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อกำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทางจูจูฟ้าก็มืดลงทันทีมองอะไรไม่เห็นปลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่น้ำใสตกใจร้องกรีดจับแขนปูผาไว้แน่น เอาต่อไปนะักเรียนมาดูหนะ้าห้าสิบอ่านะคะน้ําใสไม่ต้องกลัวเสียงฟานโปบอกตอนนี้เราอยู่ในถ้าแล้วให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไปอะไรนะอยู่ในถ้าแล้วหรือมืดจนมองไม่อะไรไม่เห็นเสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้าปูป่าตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจกลัวน่ากลัวจังเลยเมื่อควานปจุดตะเกียง ในทําจึงสว่างขึ้นปูผาและน้ำใสลงจากหลังช้างควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบก้อนหินใหญ่ส่งไฟฉายให้และพูดว่ารู้นะว่ากลัวอะไรอยู่เอา้าดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัวแล้วควานมิ่งก็ไปเตรียม ที่พักต่ออาวเดี๋ยวในหน้าที่57นะคะนักเรียน58 59ให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านนะคะออกเสียงนะคะแล้วาจากนักเรียนอ่านจบจากที่นักเรียนอ่านจบแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบหน้านะคะเดี๋ยวคุณครูยิงจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะ,ะในท้ายบทที่4นะคะในทักษะภาษานะคะ วันนี้คุณหญิงก็มีเนื้อหาจะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะวัสลามวุวะลายกุม้มวารมะทุนลอฮิวบาเรกา